ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่ดูช่อง Clone Family นั่นเองนะวันนี้เราจะมาทำการ อยู่ในซีรีส์สั้นมาครับซีรีส์สั้นมาครับอีกแล้วนั่นเองอาจจะพูดซ้ำอีกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเควันนี้เราจะมาแสดงเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะโอเควันนี้เราจะมาแสดงเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
สร้างบ้านทับจอมปลวกครับ
ครับครับ
โอเคฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กับพวกเราด้วย
ครับ
นี่ก็มีแค่นี้นะฮะไปชมไปดูกันเลย
ไปรับชมกันเลยนะโคลนไป เย่
อ้าวสวัสดีพวกนาย
เอาว่าไง
วันนี้พวกนายเอาอะไรมา
เอากระเจียวทอดกรอบมา
โอ้โหน่า
ส่วนของฉันเอา ต้มน้ำกะทิใส่อสุจิแมวมา
ของเธอรู้นะ
ของเราใช้ปูตีนเป็ด
แล้วนายอะ
ซุปตีนเป็ด
เราใช้เนื้อเสียงจะเหล
ตำรวจเอาอะไรมา
อะอะไรนะ
เนื้อเสียงจะขี้เหร่
ไม่รู้เรื่อง
ฮะคืออะไรนะ
เนื้อเสียงจะขี้เหร่
โอเคฮะส่วนของผมเป็นแมลงสาบทอดกรอบนะ
ทำไมแต่ละเมนูนี่กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ พระน่าจะอร่อยน่าดูอ่ะ
โอ้โห
ใช่
กลัวน่าจะตาย
กินยังเลยอ่ะ
กลัวน่าจะตายมึง
เรายังมี ซุปแมลงสาบด้วยนะ
ไปดีกว่าเดี๋ยวสายไป
ไป
เมนูไม่ น่าไว้ใจ
โอ้
แตงโมแตงโมแตงโม
ใหม่จากส้วมสดจากสวนครับ ราคาถูกๆครับสนใจไหมครับ
สนใจครับสนใจ
เอาพวกนายสนใจ
ราคา1 โล
ไปกันก่อน
20 บาทครับสนใจไหมครับ
เอาสนใจครับเอานี่เลยครับให้
ครับครับครับ
งั้นเราไปก่อนนะ
นี่ครับให้ครับ
ครับ <laughs> ผมไม่น่าทิ้งเราไปเลย <laughs> เราไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
ด้านบนด้านบน
เดี๋ยว
เฮ้ยโดดลงไปแล้วโอ้สงสัยน่าจะอกหักไม่ใช่เรื่องของเราช่างมันเถอะตาย
เออช่างมันเถอะปล่อยเข้าไป
ไปดีกว่า
ตายอะไรดีอะไรปล่อยเข้าไป
ค่อยมาเก็บศพที่หลังครับ
เออว่ะ
เออ
ไปถึงแล้ว
ไปกันเลยไปกันเลย
สุดยอดแน่ๆเลยอาหารเรา
อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
อาหาร กันมา สวัสดีครับหลวง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวโยมเอาอะไรกันมาบ้างล่ะ
อ๋อผมเอา
อาหารสุดพิเศษมาให้นะครับ
ครับ
วันนี้ผมตั้งใจทำมากครับผมเอาน้ำกะทิใส่อสุจิแมวมาให้โดยเฉพาะเลย
อันนี้ผมทำเป็นกระเจียวทอดกรอบนะมาน่าจะอร่อยมาก
ผมเป็นซุปตีนเป็ดพระราม7ครับ
ของผมเป็นเนื้อแกะยัดไส้จิ้งเหลนครับ
โอเค
แมงสาบทอด
อ๋อแต่ละเมนูอาตมากินแล้วอาตมาจะตายไหมเนี่ย
เอาไม่ครับ
กินได้
ไม่เป็นไรครับ
กินได้กินได้
มันปลอดภัยอยู่แล้วเพราะว่าพวกผมให้สุนัขแถวบ้านชิมแล้วครับ
ใช่ครับ
ถ้าหมาไม่เป็นไรพระคงไม่เป็นไร
ได้ให้พรจะได้ให้พรจะได้ให้พรเร็ว
มามามา
ๆจะได้ให้พรเร็วๆสิโอเคให้ครบหมดแล้ว
อาตมาเป็นไรวะเนี่ย
อาตมา
หมดยัง
อาตมา
โอเครับพรรับพร
ครับครับ
ครับครับ
อายุวันโนสุขังพลัง
โอเคฮะครับผมกลับก่อนนะครับทีนี้
ครับโอเคโอเคโยมกลับบ้านดีๆละโยม
ครับ
ครับ
ลาครับหลวงพ่อไปแล้ว
ครับขอลาครับ
ขอลา
พ่อ
ขอลาครับ
กลับบ้านดีเดินทางดีๆละโยม
ค่ะ
เออวันก่อนนะหลวงพ่อ
ว่ามาโยม
เมื่อก่อนวันก่อนอะผมไปเล่นอาวีมาเว้ยผมเจอแม่งเล่นมาหลอดไงมันเจอทีมโยนเว้ยแม่งอะไร200 200กับกาแล็กซี่อ่ะเออ
อ๋อ
พาผมไปลงแรงไงลงแรงประมาณไป5 คนอ่ะไอ้เหี้ยกาแล็กซี่มาเล่นซาต้า200มาเล่นซาต้าแม่งโยนใส่ผมเว้ย
อ๋อ
ตีนักเลเยอร์มันล่อตีนมาใส่เว้ยมันล่อตีนจากทีมตรงข้ามมาใส่แม่งหน้าเฮียชิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ยเปียกตบไม่ความไม่สอกเลยไอ้สัตว์
โอ้ใจเย็นก่อนนะโยมโยมต้องทำใจเย็นๆไว้
จะว่าไปหลวงพ่อมีสัก2,000ไหมผมจะไปเติมเอา
โอ้มีได้สิโยม
โอเคเอามาเลยหลวงพ่อไปเอา
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
ในมืดในมืดเป็นไรไม่รู้
อ๋อเป็นไรมาน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเป็นไรน่ะ
รู้สึกเหมือนจะบ้านะ ครับใจเย็นก่อนโยมโยมใจเย็นก่อนโยม อาการแบบนี้หลวงพ่อว่าหลวงพ่อช่วยไม่ได้นะมันเกินอาการทางจิตให้ไปหาหมอเถอะโยม
เงียบคือผมว่านะหลวงพ่อมันไม่น่าใช่ไม่ข่าวลือที่ว่าไอ้เมือนมันไปสร้างบ้านทับจอมปลวกอะ ผมว่ามันอาจจะโดนแบบเจ้าที่ปลวกไปเข้าสิงมันก็ได้แล้วทำให้มันเกิดอาการแบบ
ผมว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอก
อ้าว
ไม่ได้ยังไง
เป็นไปได้ไง
เพราะว่าปลวกเนี่ยเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในดิน ไม่ว่าคุณจะสร้างบ้านตรงไหน มันก็ต้องทับจอมปลวกอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกที่ มันจะเป็นเทพไปได้ ถ้าอยากให้ปลวกมันทับสร้างบ้านทับจอมปลวกก็ไปปลูกบ้านบนดาวอังคาร
เฮ้อ โหดแปลงไง บักได้เฝ้าเพื่อนกูว่าโอ้ยผองเอ้ย เศร้าเศร้าเศร้า
แล้วอีกอย่างถ้าใครจะเลี้ยงปลวกไม่ต้องเอาข้าวไปถวายให้เอาไม้อัด
อ๋อ
หรือ
ข้างหลังคุณอ่ะ เขาคือเขาโดนผีเข้าเขาไม่ เป็นโรค
ใช่ใช่ใช่
ดูยังไงมันก็เป็นอาการป่วยทางจิต
ใช่จะมาเถียงผมผมรู้ ผมเรียน
คุณจะมาเถียงวิทยาศาสตร์ไม่ได้ผมเรียนมา
ไม่วิทยาศาสตร์มันใช้อะไรไม่ได้ ขนาดบอกว่าโลกแตกมันยังไม่แตกเลยไปเชื่อมันทำไม
นั่นมันเป็นแค่ทฤษฎี
ไม่ผมไม่เชื่อแล้ววิทยาศาสตร์อะงมงาย เอ้ยคุณอย่ามาเถียงผมดิมันเป็นทฤษฎีจริงนี่
อ๋อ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 หยุดก่อนหยุดก่อน
ทำไมอะหลวงพ่อ
หลวงพ่อว่านะก็ตามที่โยมใครว่าพูดนั่นแหละปลวกก็เป็นสัตว์ในดินอาหารตามธรรมชาติก็เป็นไม้อัด
เอ้ยทำไมหลวงพ่อไปเข้าข้างเขาอย่างเงี้ยตอนที่เราเล่นROVด้วยกันทำไมหลวงพ่อไม่พูดแบบเนี้ยผมไม่มาวัดนี้ละผมไปละบ๊ายบาย
แป๊บแป๊บ
เฮ้ย ทำไมไม่เข้าใจอะไรซะเลย
นั่นสิครับ
ผู้หมอแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
พระเจ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เป็นเหตุการณ์ หวังไงล่ะ หาย เอาผมการให้ อายุเลยเด้
อีกแล้วเหรอ
ก็ใช่กันเอ้ยเจ้าใครน่ะ
เฮ้ย
ผมบอกแล้วว่าจอมปลวกเนี่ย มันเป็นแค่สัตว์ที่อยู่ใต้ดิน อะไรเนี่ย งมงาย คนนี้เขาแค่สติไม่ดีก็เท่านั้นเอง
ไม่เอาผีเข้าอย่ามา
ไม่จริง คุณ
ใช่ใช่
อย่ามามั่ว มันไม่จริง
จริง
ไม่ค่อย
คุณกำลังหลอกทุกคนอยู่นะทุกคนอย่าไปเชื่อมัน
เจ้าอย่ามาพูดแบบนี้
คุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้
ครับแม่ครับทำมาถึงทำกันอย่างนี้
ก็เป็นเพราะ
เดี๋ยวถ้าคุณไม่เชื่อนะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นดีกันสักวันหนึ่ง เออเดี๋ยวมึงคอยดู เออ
หมายความว่ายังไง
คอยดูเดี๋ยวกูจะคอย
เออ
ยังไงเนี่ย
เออ กูก็อยากเห็นเหมือนกันแหละ เออ เดี๋ยว
แกก็รู้
ไปสำนัก
ไม่เชื่อแก
เออไม่เชื่อ
แกก็รู้
อ้าวปักทูบเลย มาเราจะกัน
เย้
เฮ้ยมึงอะ ตายซะ ตายแล้วเถอะ
ไม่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 
ทำแบบนี้
อ๋อ
เออเออ
แกตายแกไม่เชื่อฉัน เฮ้ย ตำรวจ
ทำอะไร
ตายเกินไปแล้วล่ะคุณตำรวจ ทุกอย่างเป็นของฉันหมดแล้ว โอเค
ออกไป
โอ้พ่อหนุ่มเราใส่ด้วยกันเลยพ่อหนุ่ม อยู่หลังกันดีกว่าพ่อหนุ่มโอ้
ตำรวจมีคุกอยู่ในตรงกูช่วยกูด้วย
โอ้
ผู้หมอแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
พระเจ้าแบบนี้เนี่ย เป็นเหตุการณ์ หวังไงล่ะ หาย การให้ อายุเลยเด้
อีกแล้วเหรอ
ก็ใช่กันเอ้ยกับใครเนี่ย
เฮ้ย
บอกแล้วว่าจอมปลวกเนี่ยมันเป็นแค่สัตว์ที่อยู่ใต้ดิน อะไรเนี่ยงมงายคนนี้เขาแค่สติไม่ดีก็เท่านั้นเอง
ไม่เอาผีเข้า
อ่ะกูเชื่อก็ได้ไปละ